โอ้ ต่อไปเป็นการหาเห็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม พ้อแล้วดอกหนึ่งคือเห็ดแดง เห็ดแดงแล้วก็เลาะไปเรื่อยๆ ได้ดอกเดียว อือ ได้ดอกเดียว พ้อดอกเดียวเด้อค่ะ ต่อไปก็สิหาไปเรื่อยๆ ฝนตก โอ้ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดแดง เห็ดแดงไม่รู้ เห็ด เห็ดแดงอีหยังวะ เห็ดแดง โอ้ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง พอแล้ว พอแล้ว เคลียร์เบิ่ง หามันมี ต่อไปเราก็ย่างไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม ปรากฏว่าหลานยายอำพ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง ใส่ใส่ใส่ มันไม่เห็นอีหยัง โอ้ ดอกงามมากเลย มาแอบอยู่ตรงนี้ เห็ดหน้าแล่นะจ๊ะ เห็ดหน้าแล่ <laughs> เห็ดหน้าแล่สิมาออกเป็นหมู่เด้บิ๊ก ฉะนั้นแล้วเราต้องเคลียร์เบิ่ง เพื่อมันมี นี่เห็นบ่ได้อีกจูมหนึ่ง ต้องเคลียร์เบิ่งอีกเด้อ บัดเทื่อนี้ เพื่อมันสิมี ผู้พายางก็หาไว้ไว้ ย่างไว้ค่ะ ย่างบ่ทันเพิ่น แต่เก่ามันก็สิออกอยู่จั่งซี้เนาะใจ ภาพอาจสิแบบเคลื่อนนิดนิดนึง ใส่ใจ โอ้ ปื๊ด บักหลายดอก นี่ดอกหนึ่ง สองดอกหนึ่งบอก สอง พุ่น โห หลายหลาย เดี๋ยวจะเก็บเอา <laughs> ตื่นเต้น สามดอก สามสี่ พี่ห้า โอ้ เก็บเอา เก็บเอาไปนี่ ว่าหันนี้แล่นหนีแตน ตอดอยู่สามตัวนี่แหละ
เก่งขึ้นไปยังอีกวันเถอะ
สวยงามมาก มีดอกนี้บักใหญ่หนึ่ง เห็ดแดงเขาจะได้เต็มถุงแล้ว ภาพอาจจะเคลื่อนนิดนึง ไปหาไหม ยามมื้อเช้าก็สิมีหลายเนาะมื้อเช้ามาใหม่ อันนี้ก็ได้สิเต็มคูแล้วล่ะวะ มาค่ะเดียว ต้นบักยาง ชีว่าหันละพ่อแตน เอาละค่ะคลิปนี้พอสำนีกันด้วยจ้าเดี๋ยวสิพากันกลับบ้านแล้ว ติดตามตอนต่อไปของคลิปยายอำ สวัสดีค่ะโอ้ใส่ ปื๊ดมันมีผู้ใดเห็นติ ดอกเดียวนี่นะ
นี่ห้อง
นี่ดอกหนึ่ง กำลังสิออก มาค่ะเดี๋ยวสิเต็มถุงแล้วเด้อบัดนี้นี่
บ
โอ้บักหลายหนึ่งสามดอก
นี่
สี่ดอกพอดีบิ๊กห้าหกดอก
นี่ นี่
หลาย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 
นี่นี่
เออ โอ้ยมันเต็มป่าเลยไม่มีผู้ใดมาเอาตัวนี้ เห็ดแดงก็จังมันนั่นหัวตะบานถือผล สองสามสี่ ห้า เขาเขาต้องเคลียร์เบิ้ง นี่เด้ดอกนี่หนึ่งจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ป่านี่อุ้มนี่ได้อยู่ประมาณเจ็ดดอก หาอีกเบิ่งอีกเบิ่งอีก มีอีกแน่ๆเพราะว่าอุ้มมีคนเคลียร์หลายสัก เห็ดแดง หมดแล้วมั้งครั้งหนึ่ง ไปต่อเลยจ้า สิ่งนี้อีกป่ะ ฮะ พี่พี่อีกค่ะท่านผู้ชม ร้านยายอำพ่ออีกแล้วตาดีดีพูดน้อยๆ แต่ ได้อีกดอกหนึ่งสงสัยอุ้มนี่สิออกเด้อนี่ ตามไปดูอีก แต่เขาก็บ่ได้เคลียร์เบิ่งเด้ โอ้ยเมื่อยอย่างสมี เอามาค่าเดียวก็สิได้เต็มถุงแล้วเด้ เออ ฝีมืออีดีว่ะ เราต้องไปหากระตาใหญ่ๆแล้วล่ะ
เอาไปฟังเสียง
ไป นี่เดี๋ยวนี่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 โอ้ย
เดี๋ยวของ
เห็ดแดงน้อย เฮ้ยสิยังดิก สงสัยอุ้มนี่ออกเด้อนี่เดี๋ยวจะสิบดอกแล้วล่ะ เห็ดแดง ไปค่ะ ไปต่อเลย ไป ผู้เชี่ยวชาญป่า
ไปไปไป
หาไปต่อเฮา เฮาสิได้เต็มถุงแล้วเด้อมื้อนี้นะ อากาศดีดีฝนก็บ่ตก แฮงตกพอลินลิน อันนี้ก็ดอกนี้มันเหี่ยวเลยตัวนี้ สองดอกว่าซั่นหลานยายอำว่า
อืม
มันบ่ทันมีผู้ใดพอเด้อนี่เด้อ ได้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
มัน
มันเถาไปนี่ นี่ดอกหนึ่ง เราก็ต้องมาหาเคลียร์เบิ่งได้บัดนี้ คือจังมันถือฝนแล้วมันหัวตะโพนี่แหละเนาะบิ๊กเนาะ เอากันเคลียร์ โอ้ยมีดอกจูมดอกจูมดอกจูมเยอะเลย ดอกน้อยหนึ่ง นี่ดอกที่สองโอ้ บ่ถึงสิบนาทีแล้วค่ะนี่ได้ใกล้สิได้ถุงหนึ่งแล้ว มาเลยค่ะทำของยายอำ วันนี้มาหาเห็ดพอแล้วดอกหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดเผิงอีหยังเนาะ อึ๊บ ได้แล้วดอกหนึ่งงามงาม เห็ดเผิงหยังบ่รู้ เคลียร์ไปอีกเพื่อมีคูณได้ไปอีกต่ออีกละ เห็ดแดง อึบ อันนี้เห็ดอีหยังนี่ เห็ดอันนี้กินไม่ได้ ได้เห็ดแดงกับเห็ดเผิง แล้วก็มีดอกหนึ่ง เห็ดกำลังสิออก โอ้ได้หลายแล้วเด้อนี่ โอ้ยนี่ได้ค่ะนะ นี่ดอกหนึ่งเห็ดแดง ค่อยๆหาเบิ่ง มีอีกบ่บุ ค่อยๆเคลียร์เบิ่งกันนะ โอ้อุ้มนี่สงสัยสิหลายอยู่ด้วยนี่ นี่ดอกหนึ่งค่ะท่านผู้ชม พออีกแล้วนี่ดอกหนึ่ง ก็สิเป็นเห็ดแดงเนาะ มันนี้เขาสิเต็มถุงแล้วตัวนี้ สงสัยสิได้เอาถุงใหม่มาใส่ละบ่นี่ อุ้มนี่ได้สี่ดอก มีอีกบ่เข้าไปเบิ่ง เดี๋ยวได้ยินเสียง หลานน้อยเอิ้นว่าไปเบิ่งก่อนเด้อค่ะบัดนี้ จะเป็นเห็ดอีหยังดอก ไหน โอ้บักง่ายบักงามหนึ่ง ใส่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 
เอา
เบิ่งเบิ่งสิถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งกัน นี่ดอกหนึ่ง นี่เด้อค่ะสองดอก
นี่ดอก
เดี๋ยวสิไปเอา
นี่ดอก
โอ้อุ้มนี่บักหลายหนึ่งเนาะ ได้เห็ดเผิงพร้อมดีๆว่าหั่นเห็ดเผิงเหลืองๆเห็ดอีหยังบ่รู้ อึบ ยับมานี่อีก ได้อีกดอกหนึ่งอันนี้ก็สิเป็นเห็ดแดง นี่อีกดอกหนึ่ง ก็จังมันสิเฒ่าแล้วล่ะ อุ้ยผู้ใดหาติบุ ก่อนนี้ก็สิได้หลายดอกเดเติบ โดยผู้เชี่ยวชาญ หาไปเรื่อยๆก็จังค้นเคลียร์อีหยังอยู่ล่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ พอพออีก คนกะเคลียร์ หาดีดี นี่อีกบ่บุ ได้อยู่อุ้มนี่ล่ะบักหลายหนึ่งแล้วนั่น บิ๊ก อุ้มนี่
นี่
เออมาหันหน้ากันมาก็บ่เห็นนะ อีกดอกหนึ่ง ได้เต็มถุงแล้วแหวง ถ้าเป็นยามมื้อเช้ามันก็สิบานดีล่ะเนาะ ไปต่อเลยจ้า ได้บ่ พูดน่ะเบื้องของทุกข่อย บักแล้วนึงเหรอได้ฮอดเห็ดขาแดงๆนี่
ใช่ นี่คันเดียว
เออเห็ดเผิงมันบ่รู้
คือ อืม
เป็นตาแซ่บเลยเห็ดอันนี้เนาะ ได้สองถ้วยพอดี เห็ดหน้าแรกก็มีนะจ๊ะ บิ๊ก จอย ไปเรื่อยๆค่ะ สิได้อีกจะดอกบ่ดอก ลองมุดเข้าไปในนี่กัน ตามมาเลยจ้ะ อึ๊บโอ้ มาพออีกดอกหนึ่ง นี่เลยเถาแล้วมั้งนี่ดอก โอ้ เอาอีกวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตามไปติดติด ได้ยินเสียงห้องเอิญอีกแล้วไปเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าอยู่แก่ใดของดงนี่ปะนี่ ใส่ระบุ บิ๊ก มีดอกนึงดอกนึงพ่อเอาก่อน โอ้ยมันเถาแล้ว เอียงก่อน เห็ดปวก ก็ว่าเป็นตาดีใจค่ะ ใส่ เมื่อย ใส่ดูนี่
ใช่ไหม อืม
โอ้มีสองดอกสวยงามมาก เดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งกันได้ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนะจ๊ะ ปึ๊บงามมิลิดอกไหม ดอกบานดอกไง ดอกว่าเถา สรุปแล้วเราจะต้องเดินตามไปแล้วล่ะ นี่ปะ ไปเรื่อยๆค่ะ
หาเก็บไว้ที่ว่าหนังแรกหอยเยอะ
โอ้ย
ที่ข่อยหา
เมื่อยแล้ว
เหลือเมื่อยแล้ว
ค้นหาเห็ดเมื่อยแล้ว พ่อร้าน มีอีกบ่หาเบิ่ง สำหรับคลิป นี่ก็หาแบบบ้านๆเนาะ อีสานบ้านดงน้อยบ่บิ๊ก เห็ดตาเบีย บิ๊กเหมือนมาเฮามาหาเลยด้วยนี่ เฮ้ย อีหยัง มิมมิมมิมอีกคลิปหนึ่งนะคะ ทีนี้พ่อแล้ว หนีแตนมาพ่ออีกสี่ดอก นี่สองดอก แล้วก็สองดอกนี่ นี่แลนหนีแตนก็จังแลนหนีพี่บ้านี่แหละ สาม สี่ดอก กูได้เยอะแล้ววันนี้ นี่เด้อสำหรับมื้อนี้อยู่น้ำเอื้อยอีกขุหนึ่งเด้อจ้ะ มาบ้านพอชั่วโมง พูดถูกแตนตอดสามตุ้ม
ไปพ่อ
นี่ดอกหนึ่ง สองดอกแล้ว
ที่ไหนมาพ่อ
สามดอกมุ้ยผู้ใดมาพอมันมันสิเถ่าหรอบุ ใส่สังหามาเดี๋ยวให้ติดเทผสมกันค่ะ ได้อยู่ขุหนึ่งเลยล่ะ เห็ดแดง เห็ดแดงบ่ค่อยมีฝนกับเห็ดนาแหละอยู่ดอกหนึ่ง แต่มันก็ออกหลายอยู่ เอาละค่ะคลิปนี้กับซ้ำนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องพอกันไหมเนาะสวัสดีค่ะ